สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มาแจกแจงโปรแกรมการแข่งขัน SV League ของญี่ปุ่นนะครับแน่นอนว่าสาวไทยของเราเนี่ยลงแข่งกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีหลายๆคู่ที่น่าสนใจวันนี้ preview เล็กๆก่อนเกมรวมถึงครับบอกตารางคะแนนด้วยครับว่าทีมไหนเนี่ยจำเป็นที่ต้องชนะมากๆเลยนะครับก็บอกได้เลยว่ามีมากมายหลายทีมเลยทีเดียวนะครับที่ต้องการเก็บชัยชนะแบบต้องเอาให้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะและไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเสาร์อาทิตย์ทีไรนะครับ SV League ของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการแข่งขันกันเรียกว่าดุเดือดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสน่ห์ของ SV League เนี่ยก็คือแข่งพร้อมๆกันครับเพื่อนๆเราก็จะสามารถเขาเรียกว่าอัปเดตสกอร์ไปพร้อมๆกันในหลากหลายคู่เลยนะครับแน่นอนว่าดูไปRapไป by Oaker เนี่ยก็จะบรรยายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีการ live score ด้วยนะครับในหลายๆคู่นะคู่ไหนที่แอดไม่ได้แบบเปลี่ยนคะแนนแบบ real time เนี่ยก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับตอนไลฟ์สดเดี๋ยวแอดก็จะพูดอัปเดตคะแนนปากเปล่าให้นะครับเพื่อนๆเอ้าไปเรื่อยเรียงกันเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของไซตามะกับโอกายาม่าซีเกาครับแน่นอนครับว่าทางฝั่งของไซตามะนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่3ของตารางคะแนนส่วนโอกายาม่าครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่11ของตารางคะแนนนะครับโอกาสลุ้นติด1ใน8เนี่ยถามว่าพอมีไหมเนี่ยก็ลุ้นได้เล็กๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าพูดกันตรงๆเนี่ยถ้าจะไปเบียดทางฝั่งโทเลหรือซามิสึสปริงเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ๊กมองว่าโอกายาม่าเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้เหนียวแล้วก็พักหลังเนี่ยเจอกับทีมใหญ่ก็ทำผลงานได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนัดนี้โอ๊กว่าทางด้านของไซตามะประมาทไม่ได้นะครับผลงานของไซตามะนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยไซตามะนะครับก็ชนะไป3แพ้ไป2นะส่วนโอกายาม่าเนี่ยชนะเป็น2แพ้ไป3นะครับก็ถือว่า5นัดหลังสุดมีความใกล้เคียงกันในระดับหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่ถ้ามองกันตามหน้าเสือเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของไซตามะนะครับที่ดูดีกว่านะครับแล้วโอ๊กมองว่าผลงานก็น่าจะเป็นไซตามะที่สามารถเอาชนะทางฝั่งของโอกายาม่าไปได้นะครับแต่ก็อาจจะมีการเสียเซตนะอันนี้ก็ต้องดูครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของไซตามะนะทีนี้ครับเราไปดูคู่ต่อไปกันสักนิดนึงครับนั่นก็คือทางฝั่งของฮิเมจิกับทางด้านของคุโรเบะครับแน่นอนครับว่าฮิเมจิเนี่ยเล่นในเกมวันนี้เนี่ยครับ ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะคืออาทิตย์เนี้ย week เนี้ยฮิเมจิต้องชนะ2นัดให้ได้เลยครับคือเจอทีมอย่างคุโรเบะเนี่ยที่พูดกันตรงๆว่าด้วยขนาดทีมฮิเมจิก็ขนาดทีมใหญ่กว่านะครับแล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นที่ก็ต้องยอมรับว่าทางฝั่งฮิเมจิดูดีกว่าครับแต่ว่าฮิเมจินะครับชอบจะมีหลุดไปบ้างเล็กๆนะในการเล่นนะครับอาจจะมีสัปดาห์หนึ่งเนี่ยแพ้สักหนึ่งชนะสักหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งไม่ส่งผลดีเท่าไหร่นะครับนัดนี้เนี่ยฮิเมจิจำเป็นมากๆครับที่จะต้องเก็บชัยชนะ2นัดให้ได้ใน week นี้นะครับเพราะฉะนั้นครับการเจอคุโรเบะเนี่ยโอ๊กมองว่า พูดกันตามตรงนะครับคือฮิเมจิดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บให้ได้ครับเราก็มารุ้นนะครับทางล่างของบุ๋มบิ๋มเนี่ยจะได้นะครับเป็น top score หรือไม่และจะได้ VOM หรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ได้ลุ้น VOM ในทุกนัดอยู่แล้ว top score เนี่ยก็เรียกมากันเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครับคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่สนุกแล้วก็เป็นคู่ที่โอ๊กเนี่ยจะเขาเรียกว่าบรรยายนะครับเป็นหลักในคู่ฮิเมจิกับคุโรเบะนะครับส่วนคู่อื่นเนี่ยก็จะเพิ่มเติมปะปายกันไปนะครับเดี๋ยวขอย้อนไปในคู่ของทางด้านของไซตามะสักนิดนึงนะครับกับทางด้านของโอกายาม่าซีเกาเนี่ยณมุมนี้นะครับโอ๊กมองว่าเราเชียร์ทางฝั่งของทางด้านของโอกายาม่าไว้ดีกว่านะครับเพราะโอ๊กมองว่าถ้าโอกายาม่าชนะเนี่ยนะครับจะทำให้ทางด้านของไซตามะเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะครับในอนาคตเนี่ยอาจจะถูกฮิเมจิหรือ NEC แซงไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นโอ๊กว่าในคู่แรกเนี่ยเราเชียร์ทางฝั่งของโอกายาม่าไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ทำให้ NEC หรือฮิเมจิเนี่ยขยับขึ้นไปแซงไซตามะได้ในอนาคตนะครับส่วนคู่2ในฮิเมจิเนี่ยเราก็เชียร์ฮิเมจิอยู่แล้วนะครับขอให้ชนะ2นัดติดแล้วกันนะครับใน week นี้นะส่วนอีกคู่นึงครับเป็นคู่ของน้องไก่นะครับก็จะเจอกับทางด้านของโอซาก้ามาเวลัสนะครับแน่นอนว่าโอซาก้าเนี่ยอยู่อันดับที่1ของตารางคะแนนนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยก็สามารถชนะได้5นัดเลยนะครับส่วนกุนมะ5นัดหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเลยจริงๆก็ทั้งฤดูกาลนี้กุนมะก็ยังไม่ชนะใครนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ต้องบอกว่าทางฝั่งของกุนมะเนี่ยเป็นรอง แต่ผมมองว่าถ้ามองในลักษณะตรงนี้ลุ้นเซตพอลุ้นได้อยู่นะครับแต่จะให้ลุ้นชนะเนี่ยโอ๊กว่าน่าจะลำบากพอสมควรนะครับเอาเป็นว่าเราลุ้นให้ได้เซตลุ้นให้น้องไก่ได้ลงลุ้นให้น้องไก่ได้เล่นโอ๊กมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราพอจะลุ้นได้อยู่นะครับกับทางฝั่งของกุนมะนะครับเพื่อนๆยังไงเป็นกำลังใจให้น้องไก่นะครับ ทีนี้ครับผ่านพ้นไปแล้ว3คู่นะครับก็จะแข่งประมาณ 11:05 น.นะครับคู่ของไซตามะคู่ฮิเมจิคู่กุนมะนั้นเพื่อนนะทีนี้เราไปดูคู่เที่ยงประมาณเที่ยง5นาทีนะครับก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับนั่นก็คือคู่ฮิซามิสึสปริงจะเจอกับ PFU Blue Cat ครับคู่นี้มีความสำคัญมากๆเพื่อนๆ คือถ้าทางฝั่ง PFU นะครับสามารถเอาชนะฮิซามิสึสปริงได้นะครับทั้ง2นัดใน week นี้นะโอ๊กว่าโอกาสที่จะไล่เนี่ยก็ยังพอทันอยู่เพื่อนๆในการติด1ใน8นะครับเพราะดูตามตารางคะแนนที่โอ๊คขึ้นให้เนี่ย PFU อยู่อันดับที่9นะครับถ้าสามารถเก็บทางด้านของฮิซามิสึสปริงได้เนี่ยทั้ง2เกมนะ โอ๊กว่าโอกาสที่จะขยับขึ้นไป1ใน8เนี่ยมีสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็อย่างที่พวกเราทราบกันว่าฮิซามิสึสปริงเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่จะผ่านได้ง่ายๆเหมือนกัน5นัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะถึง4และแพ้เพียงแค่1ด้วยนะครับแล้วก็ผลงานในเรื่องของ วอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดินีเนี่ยพวกเขาก็ไปถึงรองแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ง่ายแน่ๆสำหรับทางด้านของ PFU ที่จะชนะฮิซามิสึสปริง2นัดนะเอาเป็นว่าได้สัก1นัดเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่โอเคแล้วในมุมของโอ๊กนะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยได้2นัดจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ มากๆนะครับเพื่อนๆทีนี้ครับเราก็ไปดูทางฝั่งของอารันมาเล่กันสักนิดนึงครับไล่กันมาเลยนะครับอารันมาเล่เนี่ยจะเจอกับเดนโซโอ้โหก็ต้องบอกว่าเจองานใหญ่พอสมควรเพราะตัวของเดนโซเองเนี่ยก็อยู่อันดับที่2ของตารางคะแนนนะครับแล้วก็ ลงแข่ง5นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป4แพ้เพียงแค่1เท่านั้นนะครับเดนโซก็ถือว่าผลงานเปรี้ยงป้างพอสมควรฝั่งอารันมาเล่ครับยูฟ่าเนี่ย top score รัวๆเหมือนกันนะครับโอ๊กมองว่าเจอเดนโซครั้งนี้ ไม่มีอะไรจะเสียเพื่อนๆโอ๊กว่าอารันมาเล่จัดหนักจะเต็มโอ๊กว่าได้เซตแน่ๆแต่จะลุ้นถึงชนะไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันในรายละเอียดภายในเกมนะครับแต่โอ๊กว่าได้เซตแน่ๆในทางฝั่งของอารันมาเล่นะครับเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้เชียร์อารันมาเล่เต็มที่เลยครับเอาให้สามารถเอาชนะให้ได้ก็แล้วกันนะครับทางตรงนี้เนาะคู่ต่อไปครับก็เป็นทางฝั่งของโทเลกับทางด้านของฮิตาชินะครับหรือทางด้านของเอสกิโมนั่นเองนะโอ๊กมองว่านะครับในคู่นี้เราจำเป็นที่ต้องเชียร์ฮิตาชินะครับเพื่อนๆคือตอนนี้นะครับฮิตาชิอยู่อันดับที่6เนี่ยให้คะแนนขาดไปเลยเพื่อนๆแล้วก็ไปลุ้นทาง PFU ให้ชนะเอานะครับคือดึงโทเลลงมาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าเกมนี้เราควรเชียร์เอสกิโมให้ชนะโทเลให้ได้นะครับซึ่ง5นัดหลังสุดของทางด้านฮิตาชิเอสกิโมเนี่ยเพื่อนๆเขาก็ชนะไป4แพ้เป็นแค่1นะแล้วก็ทางด้านของโทเลเนี่ยชนะ2แพ้3นะครับผลงานก็ต้องบอกว่าทางเอสกิโมเนี่ยผลงานดูดีกว่านะครับเพื่อนๆก็เอ้าอันนี้คู่นี้เราต้องเชียร์เอสกิโมให้ได้เลยนะครับเพื่อนๆให้ชนะให้ได้เพื่อที่ว่าจะลุ้น PFU สอดแทรกขึ้นไปในอันดับที่8นะครับ ส่วนทางฝั่งของ NEC นะครับคู่3คู่ก่อนหน้านี้ก็คือ PFU อารันมาเล่แล้วก็ทางด้านของเอสซิโมเนี่ยแข่งเที่ยง 5 นาทีโดยประมาณนะครับส่วนคู่ของ NEC นะครับวันนี้มาช้านิดนึงเนาะบ่ายโมง 35นะครับเจอกับคาริยะนะครับทีมของเพียวเจอกับทีมของทางด้านของหนูเตยนะครับแน่นอนครับว่า NEC ก็ต้องชนะนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะทำอันดับเนี่ยให้มีโอกาสได้แซงขึ้นไปแล้วก็ไม่ให้อันดับของตัวเองเนี่ยตกลงมาด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของคาริยะเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องชนะเหมือนกันเพื่อนๆเพราะเขาก็ยังมีลุ้น1ใน8ได้อยู่เหมือนกันนะครับทีมของหนูเตยเนี่ยโอ๊กมองว่าหนูเตยเนี่ย ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บร่างกายสมบูรณ์เนี่ยยังไงลงแน่นอนเพื่อนๆนะครับยังไงลงแน่นอนเป็นตัวหลักเป็นกำลังหลักให้กับทางด้านของคาริยะเลยนะครับส่วน NEC เนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องดูนิดนึงนะครับว่าโค้ชของเขาเนี่ยจะวางแผนการเล่นอย่างไรนะครับเพราะว่ามีการสับเปลี่ยนผู้เล่นกันเยอะพอสมควรโอกาสของเพียวมีแน่ๆครับแต่ว่าจะยืนระยะได้ยาวหรือไม่เดี๋ยวต้องไปวัดใจโค้ชดูนะครับเพื่อนๆอ่ะคู่นี้ก็เชียร์ใครก็ได้ครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเราก็เชียร์ทั้งคู่อยู่แล้วนะครับทางด้านของเพียวกับทางด้านของ อาจเลยนะครับเพื่อนๆนะอ่ะวันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอโอเกอร์สักประมาณ 10:40 แถวๆนี้นะครับเรามาร่วมพูดคุยกันก่อนนะครับก่อนเกมจะเริ่มในฮิเมจิก็เริ่มประมาณ 11:05 น.นะครับเราก็มาเชียร์ฮิเมจิกันไปก่อนนะครับส่วนคู่ของ NEC เนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันตามสถานการณ์นะครับว่าแอดจะไหวไหมถ้าไหวก็เดี๋ยวลากกันต่อยาวๆแต่ถ้าไม่ไหวก็โอเคเดี๋ยวว่ากันตามสถานการณ์นะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ